สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับหนูน้องตั้งใจค่ะ วันนี้หนูจะพามารู้จักกระจับค่ะ เอ๋แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ หนูไม่ได้หมายถึงกระจับที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันกล่องดวงใจของนักกีฬาชกมวยนะคะ หลายคนอยากรู้แล้วว่าต้นกระจับเป็นยังไง ตามหนูมาเลยค่ะ กระจับเป็นพืชน้ำโผล่ใบขึ้นมาเหมือนต้นบัว นับว่าเป็นต้นน้ำที่น่าสนใจมากชนิดหนึ่งเลยนะคะ เพราะมีรูปร่างประหลาดเด็กๆชอบเอามาต้มกิน หรือนำมาเป็นของเล่น เอาเขามาขวิดกัน ฟังดูแล้วน่าสนุกใช่ไหมคะ กระจับมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆ ว่าเขาควาย มะแงง มะแง่ง พายัพเป็นต้นค่ะ กระจับเป็นพืชน้ำล้มลุกอายุหลายฤดู ลักษณะเป็นกอลอยน้ำ มีใบสองแบบคือ ใบใต้น้ำเป็นเส้นยาวคล้ายราก ส่วนใบลอยน้ำมีลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน กระจับมีสรรพคุณทางยาที่สำคัญคือ เป็นยาบำรุงของทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ผู้หญิงผู้ชายผู้สูงอายุ และคนหลังฟื้นไข้ นอกจากนี้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วกันว่าเป็นยาบำรุงครรภ์บำรุงน้ำนม ในมุมของการแพทย์แผนไทย กระจับมีคุณสมบัติหวานเย็นช่วยบำรุงเนื้อหนังให้บริบูรณ์ หรือบำรุงทางเสมหะ ซึ่งเป็นกลไกการเสริมสร้างเนื้อเยื่อต่างๆทำให้ทารกเจริญเติบโตได้ดีทำให้แม่มีน้ำนมให้เลี้ยงลูก กระจับเป็นอาหารของการบำรุงที่ควรค่าแก่การบริโภคค่ะ นี่คือกระจับที่เกดจัดแล้วนะคะ จะมีสีแดงจัดแบบนี้ค่ะ เวลาเราไปต้มน้ำเราจะต้องใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใช้เวลาต้มสิบนาทีจนกระจับจากสีแดงเป็นสีดำ เป็นอันว่าสุกค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ อืม อร่อยค่ะ รสชาติมันๆ ประโยชน์เยอะแบบนี้รีบมาหาทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับน้องตั้งใจ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ